สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ พบกับผมเช่นเคยกับชายวันนะครับ วันนี้มาปลูกผักบุ้งไว้รับประทานนะครับ จากสวนเกษตรหลังบ้านพื้นฐานของการเรียนรู้นะครับ วันนี้ผมก็ใช้เมล็ดผักบุ้งนะครับ ที่คัดแยกมาแล้วนะครับอย่างดีหน่อยนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะงอกหรือเปล่านะครับ โรยเรียบร้อยนะครับ โรยลักษณะประมาณนี้นะครับ ผมเคยโรยแบบแน่นนะครับทีมันก็ พอมันเจริญเติบโตขึ้นมานะครับ มันไม่สมบูรณ์นะครับ ต้นมันจะเล็กนะครับ เพราะฉะนั้น โรยห่างๆนะครับ ก็ใช้ดินกลบไปเลยนะครับ ใช้ดินกลบ ให้เรียบร้อยแล้วค่อยรดน้ำ ให้ชุ่มต้องฉีด พ่นน้ำให้ชุ่มนะครับ ผมเลือกใช้ฟอกกี้นะครับ เพราะว่า ถ้าเราใช้บัวรดนะครับน้ำมันจะ ทำให้ เมล็ด มันเคลื่อนย้ายนะครับ ไม่ว่าจะเราเพาะเมล็ดพันธุ์ต่างๆนะครับต้องใช้ ฉีดพ่นด้วยฟอกกี้ แต่ถ้ายิ่งมันกำลังเริ่ม โผล่มานะครับ ก็ต้องใช้ ประเภทละอองฝอย ไม่ให้ต้นมันล้ม ผักบุ้งนะครับ อายุ 20 วันนะครับ แบบไม่ได้แช่เมล็ดนะครับหว่านเลย ก็ได้ประมาณนี้นะ ถ้าเราหว่านห่างๆก็ ต้นก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ ลองปลูกดูนะครับผม